และตัวต่อไปที่เราจะมาทดสอบนั่นก็คือ t-test นะครับหรือสถิติทดสอบค่า t นะครับซึ่งเราจะทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยนะครับเน้นคือประชากรต้องไม่เกินสองกลุ่มนะครับแล้วตัวแปรตามต้องเป็นตัวแปรเชิงปริมาณนะครับซึ่งถ้ามันเป็นเชิงคุณภาพนั้นมันก็ต้องไปที่ chi-square นะครับงั้นเมื่อตัวแปรตามเป็นเชิงปริมาณและประชากรมีไม่เกินสองกลุ่มดังนั้นเราจึงสามารถใช้ t-test ได้นะครับซึ่ง t-test นะครับก็นะฮะสร้างงานสร้างอาชีพให้แก่เราเพราะว่ามีทั้งหมดสามรูปแบบอีกนะครับนั่นคือ หนึ่ง t-test กรณีมีประชากรเพียงแค่กลุ่มเดียวนะครับ สอง t-test กรณีที่มีประชากรสองกลุ่มซึ่งก็จะแยกย่อยออกไปอีกนั่นคือจะมีทั้งกลุ่มละอย่างมันอิสระต่อกันและสัมพันธ์กันนะครับนั่นคือ independent sample t-test และ pair sample t-test นะครับ เทปนี้นะครับครูขอยกตัวอย่างนะครับเรื่องของนะครับการทดสอบ t-test กรณีมีประชากรหนึ่งกลุ่มก่อนแล้วกันเนาะนะครับนั่นก็คือว่า นะครับถ้าหนึ่งกลุ่มเนี่ยนะครับเราก็จะดูว่าเนี่ยนะครับประชากรในกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับอ่านะครับมันมีอะไรครับมีค่าเฉลี่ยหรือมีค่ามาตรฐานอะไรเนี่ยนะฮะต่างหรือไม่ต่างนะครับกับค่าที่เรากำหนดไว้นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คล้ายกับตัวอะไรครับคล้ายกับตัว binomial เมื่อสักครู่เมื่อเทปที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าตัว binomial นั้นมันยังไงครับมันเป็นสองค่าเท่านั้นคือใช่ไม่ใช่ต่างไม่ต่างนะครับประมาณนั้นนะครับแต่ว่าอันเนี้ยนะครับอ่ามันมีค่าได้ได้มากกว่า สองค่านะครับเราก็ต้องใช้ t-test นะครับอย่างเช่น สมมตินะครับครูตั้งสมมติฐานว่าอายุเฉลี่ยนะครับของพนักงานบริษัทการบินจุฬานั้นนะครับเท่ากับสามสิบห้าดังนั้นอายุเฉลี่ยจะเท่ากับสามสิบห้าจริงหรือเปล่านะนะครับเราก็ดูเลยนะครับตัวอย่างของเรานั้นมี sample กี่กลุ่มคือกลุ่มเดียวคือกลุ่มพนักงานบริษัทการบินจุฬานะครับก็มีกลุ่มเดียวคือ one sample ดังนั้นเราก็ต้องนะฮะพิจารณาด้วยค่า t-test นั่นเองนะครับอ่าเราก็ไปที่ตัวข้อมูลของเรานะครับแล้วก็ดูอายุนะครับอายุก็คือมี age ตัวนี้นะครับอ่าวิธีการก็คืออะไรครับเช่นเดิมนะครับเราก็ต้องอะไรครับ analyze นะครับแล้วก็ต้องมาอะไรครับ compare mean เพราะมันเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยและต่อด้วย one sample t-test ตัวนี้ นะครับอ่า อ่าอันนี้ดูเลยนะครับเราก็นี่คือหน้าปกติของมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้ามีอะไรแปลกๆปลอมๆเราก็กด reset เข้าไปนะครับ ตอนนี้หน้าปกติไม่มีอะไรเราก็ลองเอาอายุเราอยากเทสนะครับว่าอายุบริษัทนักการบินจุฬานั้นเท่ากับสามารถหรือเปล่า ใส่อายุเข้าไปและอย่าลืมใส่ test value ด้วยก็คือค่ามาตรฐานที่เราตั้งไว้คือเราตั้งไว้ว่าน่าจะประมาณสามสิบห้า นะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะครับแล้วกดโอเค ปั๊บเรียบร้อยนะครับ ก็จะออกมานะครับเป็นทั้งหมด สอง นะครับอ่าตาราง ซึ่งนะฮะตารางแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวนะฮะอ่าสถิติทั่วไปนั่นก็คือค่าเฉลี่ยนะฮะจำนวนนะฮะตัวอย่างที่เราเก็บมาความเป็นมาตรฐาน แล้วก็ค่าอะไรนะครับความคลาดเคลื่อนนะครับ สิ่งที่สำคัญมาดูตรงนี้ครับ นั่นคือนี่คือค่าของตาราง t-test ซึ่งเราต้องดูอะไร p-value เหมือนเดิม p-value ก็คือค่า sig ค่า sig ตัวนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเก้า นะครับ เราก็ต้องเทียบกับค่าอะไรครับ แน่นอนค่าในสำคัญคือจุดศูนย์ห้า ซึ่งจุดศูนย์เก้านั้นมันมากกว่าจุดศูนย์ห้า มากกว่าจุดศูนย์ห้านั่นคือยอมรับสมมติฐานว่าง คือยอมรับว่ามันเท่ากันนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ การที่บอกว่าอายุเฉลี่ยของพนักงานเนี่ยเท่ากับ สามสิบห้า อายุก็คือมีเนี่ยมันเท่ากับ สามสิบห้า นะครับ ดังนั้นแล้วเมื่อมันมากกว่า p-value ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ามันมากกว่าตัวค่าค่าอ่านัยสำคัญ เราจึงสรุปได้ว่าอายุเฉลี่ยของพนักงานนั้นเท่ากับ สามสิบห้า อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับจุดศูนย์ห้านั่นเอง ก็เห็นไหมครับว่านะครับเราก็เอาตารางอะไรมา เราจะเอาอายุเฉลี่ยคือค่าเฉลี่ยมาและเอาส่วนเป็นมาตรฐานมาด้วย เอาค่า t และสุดท้ายค่า p value เอามาสี่ค่าก็พอนะครับ ตามตัวนี้เห็นไหมนะครับ คืออายุเฉลี่ยมีส่วนเป็นมาตรฐานตัวนี้ แล้วก็ t แล้วก็ sig สี่ค่าตัวนี้เอามา แล้วก็สรุปเลยเห็นไหมครับ เนี่ยมัน สามสิบห้าจุดเก้าสี่ มันใกล้กับ สามสิบห้า จะตายดังนั้น โปรแกรมก็รันออกมาว่าตัวนี้มันเท่ากับ สามสิบห้า อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่จุดศูนย์ห้า นะครับ แต่ว่าไม่ต้องเอาตารางมาทั้งหมดนะ เอามาแค่สี่ตัวนี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับนะครับในการรายงานผลการวิจัย เพราะว่าอ่านง่ายและเข้าใจง่ายครับ